เอาแล้วไง มาอีกแล้ว ลมหนาวแรง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 4 มกราคม 2567 ช่วงนี้อากาศในตอนกลางวันมีแสงแดดส่องตรงลงมาทำให้หลายพื้นที่มีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว และจากการอัปเดตโมเดลล่าสุดพบว่าบริเวณประเทศไทยของเรามีแนวโน้มจะมีอุณหภูมิลดลง รวมไปถึงบริเวณยอดดอยและยอดภูที่ยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกันแบบช่ำๆอีกหลายวันในช่วงอาทิตย์นี้ ซึ่งจะเป็นเนื่องด้วยสาเหตุปัจจัยใดบ้างและบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเกิดขึ้นในพื้นที่ใดอากาศหนาวเย็นแบบสุดขั้วจะมาอย่างต่อเนื่องหรือไม่ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF แสดงให้เห็นว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจะปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ต่อเนื่องยาวนาน 2 วันติด รวมไปถึงคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่ 5,500 เมตรพัดนำความหนาวเย็นจากเทือกเขาทิเบตและประเทศเมียนมาซึ่งเป็นเทือกเขาที่มีความสูงมีความหนาวเย็นค่อนข้างมาก จึงดึงเอาความหนาวเย็นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอีกด้วย จากลักษณะดังกล่าวจะส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 6 มกราคม 2567 ส่วนยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีแม่คะนิ้งหรือน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้ส่วนบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวอย่างต่อเนื่องและมีลมหนาวพัดแรงจะเห็นได้จากโมเดลว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกพื้นกระแสลมแรงมากกว่าพื้นที่อื่นๆรวมไปถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนด้วย ในขณะที่บริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างช่วงนี้ปริมาณฝนยังคงลดลงเนื่องจากกระแสลมมรสุมที่มีกำลังอ่อนจึงทำให้ยังคงมีเมฆฝนน้อยแสงแดดส่องตรงลงสู่พื้นดินทำให้มีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวในช่วงกลางวัน แต่บางพื้นที่ที่มีลมแรงก็ทำให้ช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้างจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 13-18 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 4-10 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 14-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียสภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคและมีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร สำหรับทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร แนวโน้มลักษณะอากาศที่ยังคงมีความหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องในช่วงเช้าส่วนในช่วงกลางวันจะกลับมามีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพนอกจากนี้สภาพอากาศที่แห้งและมีลมแรงเฝ้าระวังฟืนไฟเอาไว้ด้วยพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนี้จะปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ไปจนถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2567 จึงยังคงทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงเช้าในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือและมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดบริเวณยอดดอยและยอดภูโดยมีอากาศเย็นในตอนเช้าสำหรับบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน แต่ในช่วงกลางวันยังคงมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวเนื่องจากลมมรสุมยังคงมีกำลังอ่อนกลุ่มเมฆฝนมีน้อยแสงแดดจากดวงอาทิตย์จึงส่องตรงลงสู่พื้นดิน ส่วนบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างยังคงมีฝนน้อยเนื่องจากลมมรสุมยังคงพัดด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางโดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาค จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนี้จะส่งผลทำให้อุณหภูมิในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบน จะมีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยจึงยังคงมีอากาศเย็นเกิดขึ้นได้เฉพาะในช่วงเช้า หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 7 มกราคมเป็นต้นไปมวลอากาศเย็นจะค่อยๆอ่อนกำลังลงแต่ยังคงมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนบริเวณดังกล่าวจึงยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่อเนื่องบางพื้นที่ในบริเวณยอดดอยจะมีแม่คะนิ้งหรือน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้เนื่องจากอิทธิพลของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ที่พัดนำความเย็นจากเทือกเขาทิเบตและประเทศเมียนมาเข้ามาปกคลุมส่วนบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะขยับสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส โดยยังคงมีลมหนาวพัดในระดับปานกลางจึงยังคงทำให้ในช่วงเช้ามีอากาศเย็นแต่ในช่วงกลางวันแสงแดดยังคงส่องตรงลงมาสู่พื้นดินทำให้มีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวต่อเนื่องในขณะเดียวกันลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็จะอ่อนกำลังลงตามไปด้วยจึงทำให้บริเวณภาคใต้เริ่มมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางพื้นที่ส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาคซึ่งหลายปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 13 มกราคม 2567 จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศโดยทั่วไปให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับลักษณะอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนเอาไว้ล่วงหน้านะคะ โดยในปีนี้ปรากฏการณ์เอลนีโญที่ทำให้เกิดความแห้งแล้งนั้นยังคงมีกำลังแรงในช่วงนี้โดยจะเริ่มอ่อนกำลังลงในช่วงเดือนพฤษภาคมในขณะที่ปรากฏการณ์ลานีญาจะค่อยๆทวีกำลังแรงขึ้นทำให้ในช่วงดังกล่าวจะกลับมามีฝนตกชุกหนาแน่นและคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นอีกเรื่อยๆถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับหน้าฝนในปีนี้ที่มีแนวโน้มว่าจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นแต่ก่อนจะถึงในช่วงเวลานั้นเราต้องเฝ้าระวังในช่วง 4-5 เดือนนี้ต่อเนื่องจากอิทธิพลของปรากฏการณ์เอลนีโญที่ยังคงส่งผลทำให้มีฝนน้อยกว่าค่าปกติและอุณหภูมิสูงกว่าค่าปกติจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่กำลังเพาะปลูกควรมีแหล่งน้ำสำรองเอาไว้ใช้ส่วนตัวและควรวางแผนการใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแนวโน้มลักษณะอากาศที่ยังคงค่อนข้างแปรปรวนเช่นนี้ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ